ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูการลงสีนะครับ ตัวนี้เป็นสี ภายนอกนะครับ เป็นสีจริงแล้วนะ ก็ ใช้กาพ่นนะครับ สีภายในเป็นสีฟ้านะครับนนเลยนะ ภายในนะครับตัวนั้น ภายในเป็นสีฟ้านะครับ ส่วน ภายนอกนะครับ เป็นสีชมพู ชมพูมุกฟ้านะครับ ลงไปรอบแรกนะครับ ก็จะออกมา ม่วงๆหน่อยนะครับ นี่ ยังสียังออกไม่สดนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นานๆได้คุยกันทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ็มสวัสดีครับผมทั้งสองคนสามคนเลยนะครับผม ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ สวัสดีสิบสี่คนดูนะครับ สิบห้าคนดู นี่เลยนะ นี่ก็ได้ส่งคันที่จอดตรงนี้ก็เจ้าของเพิ่งเอาไป แต่ว่าผมถ่ายคลิปไว้อยู่ ยังไม่ได้ เอาไปตัดต่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ดูนะครับผม นี่ เป็นสีชมพูมุกฟ้านะครับ ชมพูมุกฟ้า ตัดข้างล่างข้างล่างตัวนี้นะครับนี่นี่ก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็ ยิงรองพื้นเอาไว้แล้ว สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับผมบันโดนแต่งซิ่งนะครับ เข้ามาดูคลิปอยู่นะครับ วันก่อนนี่ มันมาก
พอแล้ว
มาแล้วเหรอ <laughs>
แค่นี้แหละ
ดูนะครับ รอบแรกนะครับผมก็จะบางๆหน่อยๆนะครับ ยังไม่ ยังไม่หนาเท่าไหร่ นี่นะครับ นี่เป็นสีฟ้านะครับ ภายในสีฟ้า ฟ้า ตอนนี้ก็เหลือ เก็บสีลงรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ตัดดำนะครับ ตัดดำแล้วก็หายาง หายางใหญ่มาใส่นะครับ จะเอายางหน้าใหญ่ๆหน่อยนะครับ มาใส่ ดูเกือบไปทุกวันคลิปพี่ <laughs> ผมละดูทางนั้นละเกือบทุกวันเหมือนกันนะครับ ช่องตัวเองเราไม่ดูนะครับ ไปดูแต่บ้านโดนแต่งซิ่งนี่แหละ ก็ฝากสิบห้าคนดูนะครับ ผมเข้าไปดูได้นะครับ คลิปบ้านโดนแต่งซิ่งนะครับ คลิปมันๆทั้งนั้นเลยนะ ช่วงนี้ของผมไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ ก็เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ปั๊มลมนะครับ ตัว ตัวเงียบก็ มันเครื่องร้อนนะครับ มันเงียบหมูเงียบพ่นดีนะครับ แต่ว่ามันร้อนแล้วมัน ปั๊มปั๊มลมช้านะครับ ก็ไปเปลี่ยนเอาพูม่ามานะครับ ก็ เร็วอยู่แต่ว่า มันเสียงดังนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวงานไซนนตากับคาวบอไม่ได้ไปเลยครับผม มัวแต่ทำรถอยากขับแล้วนะครับก็เลยมาทำรถนะครับ แล้วก็ส่งตัวที่ ตัวที่จอดตรงนี้นะครับเจ้าของเพิ่งมาเอาไปนะครับ อันนี้ก็ปิด ไปหลายคันแล้วนะครับ มาดูช่างลงสีหน่อย ฝั่งนี้ดีกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินเสียง อ๋อดูเหมือนจะยาวๆมากเลยนะครับผม นู่นนะ จริงๆก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับแค่สามเมตรสามเมตรยี่เองนะครับภายในสามเมตรยี่ นี่นะครับ เตรียมมาทำที่เลิกก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปเลย มันไม่มีที่ถ่ายคลิปครับฝนตกด้วยนะครับแล้วก็ช่วงติดช่วงไม่สบายนะครับไปโรงพยาบาล เป็นอาทิตย์นะครับก็เลยไม่ค่อย ร่างกายยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ แล้วก็ไม่ได้หาคลิป ไปหาคลิปด้วยนะครับก็มีแต่คลิปอยู่ที่อูนี่แหละนะครับ พอน้องจรวดไม่ได้มาบอกนู่นนะครับพอน้องจรวดนู่นนู่นพอทำรถเขานะครับนู่นรถเขาจอดอยู่นู่นนะครับ บัง บังข้างนะครับ ดูช่าง ลงสีครั้งแรกนะครับ ตัวนี้รองพื้นเป็นสีเทานะครับผม เทาอ่อนอ่อนมากๆเลยนะครับถ้าอ่อนกว่านี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วนะ เทาอ่อน ลงสี ครั้งแรกก็ลงสี พื้นกระเหล็กนะครับผมเป็นสีเขียวๆนะครับ พื้นกระเหล็กหลังจากลงพื้นกระเหล็กไปก็ลงสีเป็นสีเทานะครับ หลังจากสีเทาก็เป็นสีจริงแล้วนะครับ สีจริง ออกมาลิตรครึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ลงไป นิดเดียวนะครับก็เต็มเต็มไปเกือบหมดแล้วนะแต่ว่ามันรอบรอบเดียวนะครับผม ก็ถ้ารองพื้นดีลิตรหนึ่งนี่ก็เหลือๆนะครับ นี่ก็ใส่แมสเอาไว้ด้วยก็อาจจะ ยังไงล่ะเสียงอาจจะไม่ไม่สดใสนะครับ อยากแวะไปถ่ายพีเอ็มจังเลยไม่มีอะไรให้ถ่ายครับทางนี้นี่ถ้ามีอะไรให้ถ่ายนะถ่ายลงไปเยอะแล้ว ทางนู้นแล้วมีแต่คลิปดึงกันน่ะ มีแต่งานนะครับฝั่งนั้นน่ะ เอา ฝั่งนี้ไม่มีคลิป ไกลแล้วนะครับใกล้จะมีเป็นความจริงแล้ว หลังจากที่โอ้ น่าจะ เกินครึ่งปีนะครับสำหรับเตรียมการคันนี้นะ มัวแต่เอาเงินไปทำอย่างอะไรไม่รู้นะครับ
Hello?
ไม่ไปกดเงินวันนี้บอก
Hello?
อ๋อ รอบแรก <laughs> รอบแรกนะครับ บานพับนี้ก็เป็นบานพับชุบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอาเป็นสีดำนะครับ แล้วเราดูว่า จะออกมายังไงนะครับ สีนี้ถ้าลงผิดก็ ถ้าตัดผิดนี่ก็ มันจะไม่สวยนะครับ ส่วนผมก็เรื่องสีอาจจะ วางเกมอาจจะไม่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 รู้เท่าไหร่นะครับ ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็วางเอาไว้ มั่วๆแหละพูดไปนะครับ เรื่องการตัดสีนี่ก็ยัง ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราตัดถูกนะครับรถรถสภาพไม่สวย แต่ว่าเราตัดสีถูกนะครับ มันก็ สวยนะครับ แต่ดูจากคันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ รอผลงาน ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ รอของมาส่งด้วยนะครับ ของตกแต่งนะครับ ถ่ายพ่อน้องจรวดหน่อยฮ่าฮ่านู่นพ่อน้องจรวดเมาสีอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝนตกนะครับเขาทำรถเขาไม่ได้วันนี้เขาทำทำก็เขาเก็บของเข้าเก็บของออกเก็บของเข้าเก็บของออกนะครับ หลายรอบแล้วนะครับ ประยุทธ์มุดขี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้ชื่อแปลกจัง คำชัยไซบุตร เอฟ ซี พ่อน้องจรวดนู่นเลยนะครับพ่อน้องจรวดนู่น ไม่มีใคร เอฟ ซี ช่างในบอสนี่ช่างพีนะครับ <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าสัญญาณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผมคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่านะครับ เน็ตไม่ได้จ่ายมาเดือนนึงแล้วนะ <laughs> เอ็มกินอะไรยังครับ ยังเลยครับผมวันนี้ ยังไม่กินอะไร กินข้าวแล้วอุ้ย กินข้าวนะตอนเที่ยงกินข้าวกินข้าว เอาเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นสีที่เห็น แต่ทำไมมันงงตอนนี้แหละมันมันออกสีม่วงๆนะครับ หรือเป็นเพราะว่าเรารองรองเทาไปหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ รองเทามันเลยออกม่วงหรือเปล่า มันเลยไม่ออก ถ้ารองขาวมันจะออกชมพูหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนว่ามันจะออกแบบม่วงๆหน่อยๆนะครับ มุกฟ้าไม่เห็นจะมีมุกฟ้าเลยหรือว่าเขาเอามุกม่วงให้เรานะ คงไม่ใช่นะครับ มันมุกม่วงหรือมุกฟ้านะชัด
มุกม่วง
เนาะมองไปยังกับมุกม่วงนะ ถ้าฟ้ามัน
ก็ออกฟ้าฟ้าอยู่
บอก หรือว่าสีมันยังไม่หนาบอ โอ้อยู่กับมุมกล้องหรือเปล่าเนาะผมมาอยู่ฝั่งนี้มาดูมุมมันดูชมพูชมพูแล้วนะ เนี่ย จริงๆด้วยนะเนี่ย มันยังไม่หนา อะไร ชอบสีนี้ <laughs> เอา ข้างบนก็ลงชมพูนะครับ แต่ว่า ตัวตัวหน้าจะเป็นฟ้านะครับหน้าหลังฟ้าตัวบนชมพูข้างชมพูนะครับ ตัดดำช่วงล่างแล้วก็บรรพับดำนะครับ ตัวนี้ก็ชมพูนะครับรอของตกแต่งข้างหน้านิดหน่อยนะครับ ว่าจะหาสั่ง สติกเกอร์แผ่นใหญ่ๆมาติดก็ ยังไม่รู้จะออกแบบนะครับ
รอเครื่อง
เอา
แต่ไปเต้นต่อยกับบอลนาต่อไป
รอบ รอบหนึ่งรอบสอง บางๆนะครับตัวนี้แห้งเร็วมากนะครับ แห้งเร็วมาก เอา เราต้องอยู่ไกลๆนะครับไม่งั้นละอองนี่ติดหน้ากล้องแน่นอนนะครับ เอาพอน้องจรวดมี เอฟ ซี ทำหา มี เอฟ ซี ทำหานะเมื่อกี้นะสองสามคนเลย
<laughs>
เนี่ยคำชัยไซบุตรนี่
นาน
เอฟ ซี พอน้องจรวดดูเอานะครับผมไม่รู้ว่าออกไปหรือยังนะครับ เป็นยังไงเสร็จหรือยังตัวนู้นน่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เสร็จแล้ว
ยังไม่บังเดี๋ยวเราจะมีขึ้น
<laughs> เดี๋ยวสนิมขึ้นนะครับยังไม่บัง เอามาดูช่างกันต่อแล้วเราย้อนแสงนะครับ มาฝั่งนี้ก็หนวกหูนะครับ
ลองทำให้มันหมุนหน่อย
ฮะ
อย่าให้มันหมุนนะ มันยาก
เอาพอน้องจรวดขยับให้หน่อย เพื่อนมาปะเราใจปะ เพื่อนเราในใจเพื่อนมาปะ ไอ้จะมาจะซัดมันนี่บอ เดี๋ยวหาวิธีแก้ก่อนนะผม นะ กดเชื่อมหรือเปล่า หาอะไรมาเกาะไว้ นู่นอันนี้ก็ เห็นไหมพ่อน้องจรวด หน้าไฟหายที่หน้าหมด
ตรงนี้ ตรงนี้
ไปใจยินนี่บาสโรยสโรยกลับข้างไอ้อันนี้จะทางตู้ดิ้ง นี่จะสัตว์สัตว์ทางนี้นะกลับข้าง ไปทางนองไง อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวยิงจากข้างใน มาเดี๋ยวพามาดูรถพ่อน้องจรวดหน่อย นี่นะครับบานพับเขา ใส่เป็นบานพับบานพับสั้นนะครับ แล้วก็ เจาะยึดน็อตแค่ตัวสองตัวนะครับ นี่ เป็นทำไหนละบางข้างเพิ่นเอาไปใส่แล้วนอกบัดนี้ พอตัดบางข้างนะครับแล้วก็ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วเก็บของเข้าแล้วก็เก็บของออกเก็บของเข้าเก็บของออกนะครับ <laughs> พอน้องจรวดนะมาดูช่างต่อ ตอนนี้ก็เหลือ เหลือของพ่อน้องจรวดแล้วก็ของ บ้านโนรัตนะครับ น่าจะได้ทำของบ้านโนรัตนะครับ ส่วนของผมก็ เรื่อยๆครับผมนี่เลย สงสัยเสร็จแล้วไม่น่าไม่กล้าไปขนอะไรแล้วบางทีนี่ ถ้าดูมันยาวมากเลยนะ นี่ อ่าสีเริ่มออกแล้ว มันออกยังไงเนาะสีนี้นะครับ หรือว่ามันยังไม่หนานะครับไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวจะอัดไปหลายๆรอบนะครับแล้วก็เคลือบ แลกเกอร์นะครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าตัวนี้สีตัวนี้มันแห้งเร็วมากนะครับผมยิงแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับ
ฟ้า
<laughs>
ฟ้า
มุกฟ้า มุกฟ้า <laughs> มันมุกม่วงมากนี่ อ๋อ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ แต่เราดูตอนเสร็จว่ามันจะออกมุกฟ้าแล้วมันจะออกมุกม่วงนะครับ อ๋อ เอา รอบแรกก็สีไม่ค่อยออกนะผม ภาพชัดหรือเปล่าเนาะคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับผมภาพชัดหรือเปล่า ภาพมันชัดหรือเปล่านะผมคอมเมนต์บอกผมหน่อย กลัวภาพไม่ชัดนะครับ แต่ว่านี่มืดแน่นอน ไม่ใช่ชัดธรรมดามืดด้วยนะเนี่ย อืม อ้าว โอ้ พอน้องจรวดไปเอาเครื่องดื่มมาแล้วนะครับ เครื่องดื่มก็ไม่มีอะไรมากครับผมเป๊ปซี่นะครับนู่นเลย สงสัยได้กินกินเป๊ปซี่เยอะบ่เข้าโรงพยาบาลนี่เหรอ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ <laughs>
ขอไปเอากระสอบมาหน่อย
อันนี้เอาสีชมพูเลยนะชัด
ไหน
นี่แหละ
เบาะนะ นี่นะ
อันนี้อันนี้ชมพูแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้สีดำแต่ตัวนี้เอาชมพูก็ได้
เฮ้ย
นั้น
จริงเหรอ
มันไม่ต้องมันไม่ต้องบังนั้นไว้บังแต่สีดำก็ได้
ฮะ
ยิงชมพูไปเลยก็ได้
ตัวนี้นะ
นั่นแหละแต่ว่าตัวตัวขอบข้างนี่เอาสีดำ
เอาอย่างนั้นอีก
เอาเอางั้นเลยเร็วๆหัวเด้อหัวเด้อ อันนี้ก็เบาะตัวนี้เชื่อมตายไว้นะครับส่วนเบาะตัวนี้ก็ ปิดเปิดธรรมดานะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับวางแก้วยตินะครับเจาะรูไว้นะครับแล้วก็พวกวางพวกกระติกก็ได้นะครับ แต่ว่าที่เจาะรูไว้คือไว้วางแก้วยตินะครับ เวลาขับรถแล้วก็จิบน้ำเย็นๆนะครับผมชุ่มคอหน่อยๆ ถ้าตั้งเอาไว้นี่หลุดแน่นอนนะครับมันจะตกมันจะคว่ำหกทิ้งนะครับ ก็เลยเจาะรูไว้ดีกว่านะครับ ไม่ใช่สีข้างในมันจะสวยกว่าสีข้างนอกบอ <laughs> เอา เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มออกแล้ว มีน้ำออกมาด้วยนะนั่น อ๋อ เดี๋ยวพามาดูสีภายในนะครับผมสีฟ้านะครับตัวนี้ ลิตรละร้อยหกสิบนะครับประมาณร้อยหกสิบนะครับ สีฟ้านะครับก็ สวยอยู่นะครับแต่ความทนก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะ มันก็น่าจะทนแหละคงไม่ซีดหรอกมั้งถ้าเราเคลือบได้นะครับ แต่ว่าตัวพวกนี้เป็นสี สองเค นะครับสีผสม สั่งผสมเกรดของรถยนต์นะครับ สองเค ของซามูไรนะครับก็ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับมีทั้งสี มีมีเยอะเลยครับสีเคลือบสีพื้นเกาะเหล็กสีจริงสีรองพื้นสี อุณหภูมิเอฟเฟกต์นะครับ โอ้ เป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่เห็นฟองๆเดี๋ยวตกใจนะครับ อ่า โอเคนะผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ